ผมก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะช่วยกันยังไงขับเคลื่อนการศึกษาของบ้านเรา ให้ เรียนแล้ว ต้องรู้ เรียนแล้วเอาไปใช้ได้จริง ไม่ใช่เรียนแล้วไม่รู้แล้วก็เรียนแล้วไม่ได้ใช้ เรียนแล้วเพื่อเอาไปแข่งขันหรือไปจัดอันดับ ทุกท่านครับ เราขับรถไปหน้าโรงเรียนต่างๆเราจะเห็นรูปเด็กได้คะแนนเยอะๆเด็กสอบติดเข้ามหาวิทยาลัย ดีเด่นดังติดหน้าโรงเรียน แต่โรงเรียนเราไม่ได้ทำนะครับโรงเรียนเราจะติดรูปรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จที่บันไดหน้าบันไดขึ้นตึก เพราะว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้รุ่นน้องแต่ละคนเห็นอุ้ยพี่เราเป็นนักร้องพี่เราเป็นช่างไฟฟ้าพี่เราเป็นดาราศิลปินพี่เราเป็นนักฟุตบอลทีมชาติแม้กระทั่งพี่เราเป็นแพทย์เป็นวิศวะหรือเป็นพยาบาล เราถือว่าทุกคนเก่งเหมือนกันแต่เขาชอบและถนัดไม่เหมือนกัน